สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บขยะค่ะ นี่เก็บขยะนะคะ ดูน้องเขาเดินแบบ น้ำเราเปลี่ยนไปแล้วนะคะอันนี้เราก็คือการเก็บขยะ นะคะ เก็บขยะนะคะ เพื่อที่จะเอา ให้มันสะอาดนะคะ นี่ค่ะ เขาชอบไปกินแล้วน้ำมันจะเน่า นี่เหมือนกัน น้ำก็จะเป็นสีนี้นะคะ ขยะเห็นไหมคะ จาก มูลถ่ายเดี๋ยวค่อยเติมน้ำไป มันจะขี่กันทำไมลูก ไปขี่พี่เขาอะนะ ขี่พี่เขา นี่ค่ะเก็บขยะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ไปแบบนี้เลยนะคะ นี่เก็บขยะ เดินเดิน เราจะเก็บขยะที่แบบไว้อยู่ใน ข้างในนี่นะคะ ตรงนู้นด้วยจ้ะ นี่ด้วย นี่ค่ะ เราก็จะเอาผักนี้นะคะ ผักบุ้งจะมีผักบุ้งกับผักตำลึงนะคะ ใส่ไว้ก่อน นี่นะคะผัก เราก็จะมาใส่ถาดนี้นะคะ ตอนเช้านะคะหมาจะเห่า นี่นะเดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ อาหารยังไม่เสร็จ ชะเง้อมองเลยนะสิง แม่ยังไม่ทำอาหารไม่เสร็จเลย อาหารยังไม่เสร็จ นี่ใบตำลึง กินใบตำลึงนะคะนะ เดี๋ยวค่อยขึ้นมา เดี๋ยวค่อยขึ้นมาสิง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำให้เขานะคะ นี่เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะ เนี่ยเดินขบวนกันพาเหรด นี่ค่ะเดิน ของเราเลยปลูกนะคะ มีผักบุ้งนะคะที่บ้านแล้วก็ปลูกตำลึง เอาไว้นะคะ บนบ้านนะคะ เผื่อให้น้องเต่านะคะ นี่ค่ะ ไปดูนะคะ ไปดูผักบุ้งเลย นี่ ข้างบนเราจะปลูกผัก พืชสวนครัวไว้ นี่ของเขานะคะ นี่ค่ะ นี่ผักบุ้งเขานะคะ ให้เขาโตอีกนิดนึงจะเด็ดให้น้องเต่ากินค่ะ ปลูกไว้เล็กๆนะคะยาวไปถึงพื้นนั่นนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงเต่าเราก็ต้อง เอาให้เขากินเอาตำลึงขึ้นอยู่ตรงนู้นนะคะ ผักนี่เขากินได้หมดนะ นี่นะคะ ไปดูน้องเต่าก่อนนะคะ จะได้แบบว่า จัดการ เดินช้าๆเดี๋ยว นะคะเราต้องใช้มุ้งนี่ปิดนะคะ ไม่ได้เลย นี่นะคะ นั่ง นี่นะคะมากินข้าว นั่นก็เอาไปกินแล้วใบเขาจะกินตำลึงนะคะ ใบตำลึงนะคะ กินไม่ต้องลากลงนั้นมันหมด จะลากทำไม ลากลงไปแล้วมันก็เน่าไม่กินข้างบนนี้ บางทีเขาก็ เทกระจาดนะคะ หมดเลย ค่ะมีอาหารเม็ดเขาเนี่ยค่ะ เวลาเรียกเขาเนี่ยนี่อาหารเม็ดนะ เดี๋ยวจะมาเป็นก่อนเนี่ยเขาจะมองเขาจะรู้ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราเอาให้อาหารเม็ดก่อนนะคะ ดูน้องเต่าไปก่อน นะเป็นกลุ่มกินนะคะไม่ต้องมองเลยชะเง้อกินไป รู้เรื่องหมด ค่ะเราก็จะใช้ช้อนตักโรยไปนะคะเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำให้เขาหน่อยนึงนะคะเนี่ยกินเอารื้อมาหมดแล้วเละเทะไปหมดแล้วเนี่ย ข้างล่างก็เห่าจังเลย ข้างล่างยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ย มาจัดการข้างบนก่อน นี่ค่ะดูน้องเต่ากินเนาะนะคะเป็นขุมๆเป็นก้อนเลย นะคะ น้อง กินใหญ่เลยนะคะ กินอาหารเม็ดนะคะแล้วก็จะโรยอาหารเม็ดนะคะ ให้เขานะคะแล้วก็มีผักนะคะมีอาหารเม็ดนะคะ อาหารเม็ดนี่มันทำให้กระดองไก่นะคะ แข็งแรงไม่ใช่กระดองไก่กระดองเต่าขออภัยนะคะพูดผิด นี่นะคะกำลังตัวใหญ่กำลังกินนะคะอันนั้นตัวเล็กนะคะ นี่นะคะ ชมการกินอันนี้ค่ะ เราจัดจะปิดฝาก่อน เอากินไปเลยกินไปเลย กินไปเลยกินใหญ่เลยเห็นไหมคะ กินไปเลยลูกเห็นปะ เก็บขยะเขาเนี่ย ขยะบางทีเขาจะกระจายเขาขึ้นมา นี่นะคะให้เขากินบนนี้นะคะ มันจะได้แบบว่าไม่กระจายลงข้างล่างนะคะถ้ามันลงข้างล่างเยอะนะคะมันก็จะทำให้น้ำเน่าเสียได้ง่าย ตัวเล็กนะคะนี่น้องเล็กนะคะ น้องสุดท้องเลย นะคะน้องสุดท้อง กลุ่มนั้นนะคะ อาหารเม็ดเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดค่ะ พี่ใหญ่ไหมคะ ตัวเล็กสุด ตัวเล็กสุดตัวนี้นะคะตัวทองนะคะยังไม่ยอมโตสักทีหนึ่งนะคะ เขากินอาหารเหมือนกันแต่เขาจะกินไม่เยอะนี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่เก่งมาก เก่งค่ะ นะคะอันนี้เขาจะกินอาหารเม็ดเก่ง นี่ค่ะจะมาเป็นกลุ่มๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวเขากินเสร็จเขาจะกินไปกินอาหารนะคะ กับ ผัก บุ้งตำลึงอะไรพวกนี้นะคะ เราจะให้ดูชีวิตน้องเต่าแต่ละวันเนาะก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะทำให้เพลิดเพลินใจได้นะ นี่ค่ะ กินเข้าไปลูกกินเข้าไปไม่ต้องมองหน้า กินไปเลย กินแล้วก็ได้ฉลาดค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเต่านะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะขอทุกท่านจงมีความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาผักคุ้มครองสาธุบ๊ายบายจ้า